นี่เราไอ้นี่เราเหรออัดแล้วเหรอ
อ่ะแล้ว
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะ
เออนะจ๊ะกลับมาแล้ว
ที่อยาก กลับแล้วอยากทำอะไรก็ทำวันนี้เราอยู่ในซีรีส์
เกม
เหมือนเดิม
ใน
วันนี้ก็จะเป็นเกมแบบ
ก็จะเกม เก่าๆเกม
เกมรวม
เออเกมยุค
ๆยุคที่เราโตมา
เออยุคที่เราโตมาจะเป็นยุคมันไม่ถึงขั้นว่าแบบอินเทอร์เน็ตอะเป็นยุคอนาล็อกหน่อย
อ่ะอันนี้ก็คือไปขุดแผ่นเกมมา
อืม
ก็คือทิ้งไปเยอะแล้วแหละ อันนี้คือ
ใช่อันนี้คือแบบที่หามาได้
หามาได้คือ Play 1ทั้งหมดนะคะ
อืม
เรามาดูกันดีกว่าว่ามีเกมอะไรบ้าง
เกมอะไรบ้างอันนี้ที่เกมที่ผิงเล่นเก่งมากนะจ๊ะ
Crash Bandicoot
Crash อืม
อันนี้น่าจะภาค2นี่ภาค2
เล่นอยู่ประมาณหนึ่งเนาะ
อุ้ยข้างในมีแผ่นซ่อนด้วย
เออ
ว้าย มีแผ่นซ่อน 2แผ่น
ซ่อน อืม
แบบนี้
อันนี้ก็
เกมนี้ใครอยากเล่นก็ Play 4เอามา
รีมใหม่
remaster ใหม่ก็หาเล่นได้
มันมีความคล้ายหรือแบบแตกต่างอะไรกันไหมภาพเพิ่มหรืออะไรเงี้ย
ภาพสวยกว่า
อ๋อ
ภาพสวยกว่า
ภาพของเพย์โฟสวยกว่า
ใช่สิเขาพัฒนาเปล่าวะ
มันต้องว่าจะเอาพัฒนามา เออเรแมน
Rayman เฮ้ยอันนี้ Rayman ก็จะบอกว่าตอนเด็กๆก็เล่นเก่งมาก
ใช่ใช่เหมือนเคยเล่นอยู่ตอนเด็กๆอะนะ
อันนี้เล่นเกมอ่ะ
ช่วงแบบเพย์วันแรกๆเลยอะเล่นเหมือนจะเล่นแบบเกม เออใช่
Rayman เฮ้ยแต่ Rayman อะเขาว่าเป็นเกมที่เล่นยากนะเทียบกับ Crash เขารู้สึกว่า Rayman เล่นยาก
เหมือนมันสมัยก่อนเหมือนซื้อมาไม่ได้กี่
ไม่กี่เกมอย่างเงี้ยหรอ
แผ่นเออเพราะว่า FR มันยังมีอยู่พี่ก็จะแบบถนัดเล่น FR มากกว่า
อ๋อเฮ้ยมันมี Rayman เล่นในโทรศัพท์อยู่ยุคนึง
เออเออเออ
ที่มันเป็น Rayman ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะเขาก็เล่นตอนประมาณปี3ไม่เคยเล่าให้ไปฟังเลยนะ
อืม อืม ไม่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 
เขาเล่นจนติด top 10 ของโลกอ่ะแล้วก็เลิกเล่นจริงๆอันดับ1 ถึง 10 มีชื่อเราคะแนนสูงสุด
เออ เป็นเหมือนแบบ ที่สุดแล้วอ่ะเราจะมีความแบบอยากเอาชนะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
แล้วพอได้ปุ๊บก็เลิกเล่น
เออ
เกมนี้ค่ะก็เป็นของ Walt Disney ทาซาน
ทาซานนะจ๊ะ
จำได้ว่าไม่ชอบเล่น
อืม
จำได้ว่าไม่ชอบเล่น
ตอนนี้เฮอร์คิวลิส
เฮอร์คิวลิส
เฮอร์คิวลิสก็แบบเป็นเกมเหมือนจะ
ก็
คล้ายๆเออคล้ายๆทาซาน
คล้ายๆทาซานแหละแต่เพราะว่าเฮอร์คิวลิสสนุก
สนุกกว่า คุ้น
เฮอร์คิวลิสเฮอร์คิวลิสมีแผ่นเดียวไม่มีไส้ในแต่ว่าเฮอร์คิวลิส
ๆอืม
อันนี้เป็นเกมแบบรวมๆญี่ปุ่นคิดว่าใครต้องเคยเล่นแหละที่แบบเอา
เออ เออรวมๆกันน่ะ
รวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สภาพข้างหลังจะเห็นว่าแผ่นแบบเละมากว้ายเปียกน้ำด้วยทำไมวะไม่เข้าใจแต่ข้างหลังเป็น
อืม อืม
Crash นะภาค3
เป็นภาคสาม มีมูหลานมูหลานนี้เขาไม่เคยเล่นอ่ะ
มูหลานว้ายมันเปียกจัง
ข้างในมันเป็นเกมยังไงอ่ะจำไม่ได้
จำไม่ได้เหมือนกันว่าไปแต่จำได้ว่ามันจะมีแบบสุสานอะไรอย่างเงี้ยก็
เหมือนไม่เคยเล่น เออ
จำเรื่องไม่ได้เหมือนกัน
อืม
น่าจะไม่ชอบเล่น
เออ
เลยจำเรื่องไม่ได้แล้วก็ก่อนจะเข้าซีรีส์เวิร์นเวอร์
แล้วก็นี่ เออ เวอร์
ก็จะเป็นจบด้วย
อินุยาชา
อินุยาชาอันนี้คล้ายๆ Street Fighter
อืม
แต่มันจะแบบ
ก็ เลือกสู้ๆกันไป
แต่มันจะโกงอยู่ตัวหนึ่งเว้ยถ้าเล่นเป็นโคงะ
เออเออ เออเออใช่ใช่
โคงะมันจะแบบ
ใช่ไอ้พวกเกมเนี้ยมันจะมีตัวที่แบบตัวที่เราจะต้องแย่งกันเป็นอีตัวเนี้ยเพราะว่ามันโกงได้
มันโกงได้
อะไรเงี้ย
เกมนี้คือโคงะ
เหมือน Street Fighter เราก็แบบจะชอบเล่นไอตัวยืดๆอ่ะจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
ที่มันโยคะโยคะเลยปะ
เออ ก็แบบเอออะไรแบบนั้น
อ่ะแล้วก็ซีรีส์ที่เวิร์นเวอร์มาก
ที่เป็นแบบเกมจีบหนุ่มรุ่นแรก
มันก็ไม่ได้จีบหนุ่มอย่างเดียวปะวะ
มันก็จีบนะรู้ว่ามันต้องมีการทำสวนแต่ว่า
<laughs> โอเค
ก็แบบมันก็มีการจีบกันนะคือแบบจริงๆแล้วอะเกมอะก็สอนให้เรา
คนไม่ได้อยากไปทำสวนปะ
เออคนเราอยากไปจีบจริงๆแล้วเรามีความแบบจีบผู้ชายหรือจีบผู้หญิงกันมาตั้งแต่แบบแต่เล็กแต่เด็กแต่น้อยแต่เราแค่แบบไม่ได้โฟกัสจริงๆถ้ามาโฟกัสจริงๆก็คือไอ้พวกนี้คือเป็นเกมแบบเกมสร้างแบบ <laughs> สร้างความรัก
ไม่มันไม่ได้สร้างของเรามันเป็นเกมสร้างสายเปย์ในยุคแรก
เออใช่ใช่มันเป็นการสายเปย์ในยุคแรกๆจริงๆ
อ่ะนั่นก็คือ
Harvest Moon
โอ้ยทุกคนต้องจำได้ถ้าใครอายุประมาณเรานะ
ใช่ อืม
นี่หน้าตาที่คุ้นเคยแบบปกหลังเป็นอ่ย่างเงี้ยเออ
ใช อันนั้นเวอร์ชันผู้ชายเนาะ แล้วก็เป็นเวอร์ชันผู้หญิงก็
ไม่เอาจริงๆคนที่เล่น Harvest Moon นะดูวิ่งไปวิ่งมารู้สึกว่ามันสนุกยังไงวะแต่พอมาเล่นก็จะแบบเข้าใจว่ามันสนุก
เออ เออ เออมันสนุกจริงๆก็
อ่ะ ก็ซีรีส์นี้ขอปิดไว้เปิดเพวันประมาณนี้ก่อนแล้วก็แผ่นพวกนี้ไม่รู้มีประโยชน์อย่างไรแต่ผิงก็จะเก็บไว้ต่อไป
วันนี้ก่อน ใช่เนาะเอาไปแบบมันก็เป็นที่ระลึกได้อะว่าแบบเออสมัยนี้เกมมันพัฒนาไปเยอะมากแล้วอะ
แต่ก่อนออนไลน์ไม่ได้เดี๋ยวนี้ออนไลน์อัปเดตซอฟต์แวร์กันนะคะและเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีคะ
อืมอืม ได้ บ๊ายบายอย่าลื่มกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ